ทุกวันหลุมกุโบจะตะโกนเรียกห้าประโยคด้วยกัน หนึ่ง ฉันเป็นบ้านที่โดดเดี่ยว ดังนั้นจงนำมิตรสหายมาให้ฉันด้วย สอง ฉันเป็นบ้านแห่งความมืดดังนั้น จงนำตะเกียงมาให้ฉันด้วย สาม ฉันเป็นบ้านที่เป็นดินดังนั้น จงเอาพรมมาให้ฉันด้วย สี่ ฉันเป็นบ้านแห่งความยากจนขัดสนดังนั้น จงนำทรัพย์สมบัติมาให้ฉันด้วย ห้า ฉันเป็นบ้านของการถูกกัด จงนำยาแก้พิษมาให้ฉันด้วย ดังนั้นมิตรสหายของหลุมกูโบ คือการอ่านอัลกุรอาน แสงตะเกียงของมันคือการละหมาดยามค่ำคืน และพรมของมันคืออามานที่สอและ ทรัพย์สมบัติของมันคือลาอิลาฮาอิลลัลเลาะห์ และยาแก้พิษของมันคือการบริจาคทาน เนื้อหาบทความคุณครูติดดิน อัลฮัมดุลิลละห์อาซาบ การลงโทษในหลุมกูโบ เป็นสิ่งที่น่ากลัว หนึ่งในอามานที่จะทำให้เรารอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพ คือการอ่านซูเราะห์ตะบารอกัลลาซี และอ่านดูอาขอความคุ้มครองจากการลงโทษในกูโบ ก่อนให้สลาม หวังว่าเราทุกคนจะพยายามอามานและบอกต่อ อินชาอัลเลาะห์